สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 10:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิชัยริ้วตระกูลนำนางแสงโสมริ้วตระกูลผู้อำนวยการโรงเรียนแสงโสมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามของโรงเรียนแสงโสมโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสที่มีอายุครบ 80 ปีในโอกาสนี้ครอบครัวร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวันโน วันนี้เวลา 15:52 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารณศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหารซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 88 ปี พรรษา 68 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวันโนเกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2479 เป็นบุตรของนายแก้วและนางโพเลียนถาวรสุวรรณ เมื่ออายุได้ 20 ปีได้อุปสมบทณวัดโสมนัสวิหารมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับฐิตธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นผู้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสามารถสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 17 18 ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม ด้วยเป็นพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถทั้งในด้านปริยัติและปฏิบัติได้เขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและถูกตีพิมพ์ไว้มากมายทั้งยังเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้แก่ภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นอาจารย์และวิทยากรบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาตามสถาบันและสถานที่ต่างๆจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์ ข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่ 17 หม่อมราชวงศ์สวัสดิวุฒิสวัสดิวัฒน์เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่ 17 ณ พระวิหารวัดราชบพิตรมีข้าราชบริพารและผู้เคยถวายงานร่วมบำเพ็ญกุศลด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรจำนวน10 ไตรเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่สวดพุทธมนต์ ในการนี้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธประทีปวโรไทยและพระอังคีรสน้อยพระประธานในพระวิหารจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยข้างเครื่องจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประธานในพิธีกล่าวคำถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูปแล้วเจ้าพนักงานลาภพระภูษาโยงซึ่งเนื่องต่อสายณรังสีวัฒนาสุสานหลวงที่บรรจุพระสรีรางคารของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงได้รับการเทิดพระเกียรติจากยูเนสโกในฐานะบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอาทิพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนทรงจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทรงส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2551 พระชนษา 84 ปี มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์วันที่ 2 มกราคม 2568 ที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทรงสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการทรงงานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศโดยทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสว ด้วยพระเมตตาได้เสด็จไปทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวสืบสานพระปณิธานมีจังหวัดแพทย์อาสารวม 63 จังหวัด ที่ผ่านมามูลนิธิได้สนองพระนโยบายในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ประชาชนผู้ยากไร้ทุกพื้นที่เพื่อให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ